อัลติสเข้าใหม่ค่ะพี่ๆขาคันนี้ Toyota Altis New 1.6G รถปี 2019 พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหารถ Altis สีขาวนะคะราคาดีบอกเลยคันนี้ผ่อนแค่ 8,100 พี่ๆท่านไหนสนใจดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอกับรุ้งอีกเช่นเคยนะคะในช่องรุ้งอัลติสรถมือสองนะคะวันนี้นะคะรุ้งจะพาพี่ๆนะคะมาชมรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะคันนี้เลยนะพี่ๆนะ Toyota Corolla Altis นะคะ New 1.6G นะคะรถปี 2019 นะพี่ๆนะมาในราคาที่ดีมากๆนะคะพี่ขามาในราคา 479,000 บาทนะคะพี่ๆคันนี้เข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะสภาพสวยใสไม่มีช้ำแน่นอนนะคะพี่ๆขาวันนี้นะรุ้งจะพามารีวิวทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะตอนนี้นะคะรุ้งอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมินบุรีนะคะกรุงเทพมหานครสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหารถยนต์มือสองน่าใช้งานนะคะเชื่อใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะบริษัทเพชรยนต์เนี่ยรับประกันเลยนะคะพี่ๆขาว่าไม่รับรถที่ชนหนักนะคะไม่รับรถที่พลิกคว่ำไม่มีรถที่จมน้ำกับสีกอไม้นะคะเล่มทุกคันเนี่ยจะไม่มีชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อรุ้งได้เลยนะคะวันนี้รุ้งพาพี่ๆมาชมรถที่โรง3นะคะก็คือโรงเก็บรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหารีบติดต่อได้เลยนะคะอ่ะบอกเลยฟังก์ชันตัวนี้นะคะพี่ขาสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหานะอัลติสทรงสปอร์ตนะคะรุ้งแนะนำเลยจริงๆนะคะพี่ขาคันนี้สวยมากๆเลยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบอัลติสนะคะพี่ขาดูคลิปนี้ให้จบห้ามพลาดเลยจริงๆนะคะพี่ขาอ่ะไปดูกันเลยนะคะในส่วนของโฉมด้านหน้าเขานะคะอย่างที่ลุงแจ้งนะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่แล้วรถปี 2019 พี่จะได้โฉม All New นะคะก็คือคันนี้เอง นี่นะคะคันนี้เป็นโฉม All New นะคะพี่ขาสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้สวยมากจริงนะพี่ๆนะและราคาดีมากด้วยนะคะอ่ะจะมีโครเมียมตัด1เส้นสวยๆแบบนี้นะคะโลโก้ของ Toyota เนี่ยก็เป็นโครเมียมนะคะพี่ๆขาบวกกับกระจังหน้านะคะที่เป็นสีขาวนะสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแล้วก็ไฟหน้านะคะคุณพี่นี่เดี๋ยวพามาดูคุณพี่นะคะไฟหน้านะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะดวงใสๆแจ๋วๆแบบนี้นะคะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวเลยนะคะพี่ๆขามีไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้ฝากระโปรงคุณพี่ดูนี่ นะคะฝากระโปรงสันเหลี่ยมคมอยู่ครบๆแบบนี้เลยคันนี้นะคะคุณพี่มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะสวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่นะคะรุ้งแนะนำเลยนะคะพี่ขารถที่บริษัทเพชรยนต์อย่างที่ลุงแจ้งเลยว่าไม่รับรถที่ชนหนักนะคะไม่รับรถที่พลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เล่มทุกคันไม่มีชำรุดสูญหายนะคะใครที่สนใจสามารถติดตามได้เลยนะคะติดต่อได้เลยนะคุณพี่นะอ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะพี่ขาโป่งซุ้มล้อแนบสนิทติดกันแบบนี้นะคะไม่มีรอยแตกขูดขีดร้าวนะคะไม่มีรักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณพี่ขาแล้วก็นี่ล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะคันนี้นะคุณพี่นะคันนี้ดิสเบรกหน้าหลังมีให้แล้วเรียบร้อยยางได้ยางปีใหม่ด้วยนะคุณพี่นี่นะคะยางปี 2023 นะคะ ปีใหม่มากๆเลยนะคะ พี่ขาสำหรับคันนี้นะ ด้านข้างนะคะ คุณพี่สันเหลี่ยมคมอยู่ครบๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณพี่ขาคันนี้นะลุงบอกเลยฟิล์มติดให้แล้วรอบคันนะคะ พี่ขาอ่ะแล้วก็ดีไซน์ฝั่งกระจกของเขาเนี่ยนะคะ ขอบกระจกจะมีโครเมียมตัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ขาดีไซน์ luxury ทรงสปอร์ตน่าใช้งานนะคะ พี่แล้วก็นี่ นะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นกระจกพับเก็บแบบไฟฟ้านะคะ พี่ขามีไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สันเหลี่ยมคมอยู่ครบเช่นเคยนะคะ แล้วก็นี่คุณพี่ขานะคะ มือจับได้เป็นมือจับโครเมียมนะคะ สวยๆใสๆแบบนี้นะคะ พี่ขาอ่ะไปดูในส่วนของภายในค่ะ บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบนะคะ พี่ขาภายในสีทรง luxury คุณพี่คันนี้แนะนำเลยจริงๆนะคะ พี่ขา luxury มากนะคะ คุณพี่ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ด้านหน้านะคะ พี่ขาคอนโซลหน้าเนี่ยนะคะ จะกว้างขวางแบบนี้นะคะ วิสัยทัศน์ดีมากนะคะ ทรงดีไซน์ตกแต่งมาเหมือนทรงสปอร์ตเลยนะคุณพี่นะนะคะ แล้วก็เป็นสี two-tone นะคะ สีดำตัดกับสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่พักเท้าคุณพี่กว้างๆเลยนะคะสำหรับอัลติสนั่งสบายอยู่แล้วนะคะอ่ะมาดูในส่วนของนี่เลย นะคะเบาะเนี่ยนะคะได้เป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะพี่ขาสวยๆเดิมๆแบบนี้ตึงๆเลย ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ พี่ขาคันนี้นะ สวยมากๆนะคะพี่ขามาดูกันที่เสา B นิดนึงคุณพี่นะคะพามาดูกันที่เสา B นิดนึงนะ เพราะว่าเนี่ยโครงสร้างอะที่ลุงแจ้งเนี่ยนะคะ นี่คุณพี่เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะ พี่ขาทุกจุดเลยนะน็อตไม่มีขันไขขยับลุงเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,100 นะคะ เสา A ค่ะคุณพี่นี่ เปิดให้ดูทั้งสองเสาเลยนะคะ พี่ขาว่าโครงสร้างของเขานะ สวยขนาดไหนนะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไหมนะคะสำหรับคันนี้เสา A ดูได้เลยคุณพี่ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนน็อตไม่มีขันไขขยับนะคะพี่ขาบวกกะนี่ นะคะ โครงสร้างของเขาเรียกว่าดีไซน์ของฝั่งประตูเนี่ยก็เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะคะคันนี้สวยๆเดิมๆราคาเพียง 479,000 นะคะราคาเบามากๆนะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะพี่ๆขาเบาะด้านหลังนะคุณพี่นะสีเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สี two-tone ค่ะคุณพี่นี่นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ พี่ขาคันนี้แอร์หลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ คุณพี่นะ นั่งเย็นฉ่ำเลยนะคะสำหรับแอร์หลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดีไซน์สวยน่าใช้งานเหมือนเดิมนะคะ พี่ขาฝั่งประตูก็จะเหมือนกับด้านหน้าเลยนะ ฝั่งประตูก็จะเหมือนกับด้านหน้าเลย เป็นดีไซน์สี two-tone เช่นเดียวกันนะคะ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ พี่ขาคันนี้บอกเลยว่าฟังก์ชันครบๆน่าใช้งานค่ะคุณพี่นี่ นะคะ ฟังก์ชันครบๆน่าใช้งานเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้ว 2 จุดนะคะ ดีไซน์ด้านหลังเป็นโครเมียมตัด 1 เส้นสวยๆ แบบนี้นะคะ ตา Toyota Corolla Altis นะคะอยู่ด้านหลังเลยนะคะพี่ๆขาแล้วก็มาดูที่ไฟท้ายนิดนึงคุณพี่นะคะ ไฟท้ายนะคะ LED Light Guiding ดวงแดงๆโตๆนะคะพี่ขาไม่มีรอยแตกขูดขีดร้าวนะคุณพี่นะ ไฟเป็นไฟแท้ไฟเดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวรุ้งขออนุญาตเปิดด้านหลังให้พี่ๆดูนิดนึงนะคะ พี่ๆขานี่ให้ดูโครงสร้างดูด้านท้ายด้านหลังเลยนะคะพี่ขาว่าสวยมากๆนะสำหรับคันนี้นะคุณพี่นะอ่ะมาดูกันเลยนะคะพี่ขาในส่วนของด้านหลังนะคะนี่ นะคะด้านหลังเนี่ยนะคะพาดูโครงสร้างนิดหนึ่งนะคะโครงสร้างของเขานะคะพี่ๆขาเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะดีไซน์ทุกอย่างนะคะอยู่ครบๆนะคะพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านนะคะพี่ขายางอะไหล่นะคะคุณพี่มีให้ครบๆยางอะไหล่แม่แรงนะคะมีให้ครบๆแล้วก็มาดูกันที่ซีลทางมะพร้าวคุณพี่นี่นะคะซีลทางมะพร้าวสีครีมไข่สีเดิมโรงงานนะคะพี่ขาสวยมากคันนี้สวยมากจริงนะคะโครงสร้างนี่คุณพี่ดูเลยว่าโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะไฟแท้ไฟเดิมค่ะไฟแท้แน่นอนนะคะไทยโคอิโตะนะคุณพี่นะนี่ทุกอย่างนะคะเดิมจากศูนย์แน่นอนคุณพี่รับประกันเลยว่ารถที่นี่นะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้อย่างแน่นอนนะพี่ๆนะอ่ะเดี๋ยวรุ้งพาไปดูในฝั่งของคนขับกันบ้างนะคะพี่ๆขานี่ในฝั่งของคนขับบอกเลยฟังก์ชันครบๆค่ะคุณพี่นะคะคันนี้ได้ไปเนี่ยราคาดีจริงๆนะพี่นะปกติเนี่ยไม่ค่อยเจอนะคะราคา479นะคะสำหรับคันนี้ ภายในสวยภายนอกฉ่ำมากนะคะสวยมากๆนะคะใครที่สนใจรีบติดต่อได้เลยนะคะฟังก์ชัน control ปุ่ม traction control ค่ะขออภัยปุ่ม traction control ก็จะมีกระจกออโต้นะคะให้1บานควบคุมกระจก3บานแล้วก็ที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะ ช่องเก็บของนะคะช่องเก็บขวดน้ำแล้วก็เอกสารมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะคะเดี๋ยวรุ้งขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆดูนิดนึงนะคะเพราะว่าเนี่ยจะได้เห็นกันไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทรถดู นี่นะคะบอกเลยคันนี้สวยน่าใช้งานอีกเช่นเคยค่ะคุณพี่ขาให้ดูนิดนึงไมค์คันนี้ก็ไมค์อยู่ที่150,000นะคะเป็นไมค์รถใช้งานปกติเลยนะคะพี่ขาเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานเนาะรถปลดประจำการนะคะพี่ขา สวยจริงๆคันนี้ลุงแนะนำจริงๆนะคะพี่ขาพี่ได้รถสวยๆอย่างแน่นอนเนาะเข้าศูนย์ทุก 10,000 โลแน่นอนเนี่ยค่ะนี้ใบเข้าศูนย์ครั้งล่าสุดเนาะคุณพี่เนาะนะคะมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะแล้วก็พวงมาลัยนะคะคุณพี่นี่ นะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังเรียบร้อยนะคะพี่ขานี่นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์เปลี่ยนวิทยุได้นะคะแล้วก็มาดูกันที่นี่เลยนะคะปุ่ม push start นะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคุณพี่นี่นะคะ อยู่ด้านซ้ายตรงนี้เลยนะคะพี่ขาแล้วก็คอนโซลกลางเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยจริงๆนะคะพี่ขานี่หน้าจอวิทยุนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ขาฟังได้ทั้ง FM AM นะคะใส่ CD ฟังได้นะคะสำหรับคันนี้นะคุณพี่นะแอร์นะคะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะพี่ขาเปิดก็คือตั้งค่าไว้ได้เลยนะคะพี่ขาเนี่ยว่าเราจะเอาความเย็นเท่านี้นะเวลาสตาร์ทมามันก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆสวยมากดีไซน์สวยมากนะคะทรงสปอร์ตเลยนะคุณพี่นะทรงสปอร์ตเลยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะแล้วก็กันลื่นไถลนะคะมีให้แล้วเรียบร้อยนะอยู่ตรงนี้นี่นะคะ นี่เลยนะคะพี่ขากันลื่นไถลมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะพี่ขาแล้วก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้ด้วยนะบอกเลยว่าเวลากลางคืนเนี่ยขับมีไฟง่ายๆเลยสวยๆเลยนะคะพี่ขาเห็นไฟชัดเจนนะคะว่าเราเข้าเกียร์อะไรอยู่เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของเบรกมือนะคะที่วางแก้วน้ำให้2ช่องนะคะช่องเก็บของใหญ่ๆมีมาให้แล้วนะคะ1ช่องเรียบร้อยนะคะในส่วนของด้านบนนะคุณพี่นะนี่นะคะในส่วนของด้านบนนะคะนี่ไฟใช้งานได้ปกติทั้ง2ดวงนะคะพี่ขาแล้วก็ม่านบังแดดนะนี่ขออนุญาต นะคะนี่ม่านบังแดดมีกระจกแต่งหน้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ขากระจก2คนกระจกแต่งหน้านะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะพี่ขาด้านบนเนี่ยคุณพี่ดูได้เลยว่าหลังคาเนี่ยนะคะไม่มีแบบรอยบุบใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ขาเพราะรถที่นี่อย่างที่ลุงแจ้งเนาะว่าเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์รถปลดประจำการนะคะพี่ขารับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะอ่ะเดี๋ยวรุ้งพาไปต่อที่ห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้ลุงแนะนำจริงๆคุณพี่นะคะราคาดีมากนะสำหรับ Toyota Corolla Altis นะคะคันนี้เป็นรถปี 2019 นะพี่ๆนะมาในราคา 479,000 นะคะพี่ขาผ่อนเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ 8,100 พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0972517435 นะคะ อ่ะ เดี๋ยวรุ้งขออนุญาตเปิดห้องเครื่องสักครู่นะคุณพี่นะ นะคะมาในส่วนของห้องเครื่องนะคะพาพี่ๆดูห้องเครื่องเลยว่าทุกอย่างเนี่ยจริงใจต่อลูกค้าแน่นอนนะคะที่นี่นะคุณพี่ดูได้เลยว่าโครงสร้างของรถอะคุณพี่เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับนะคะ 1R 1L นะคะนี่มีให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะสวยมากนะคะพี่นี่นะคะโครงสร้างของเขานะคุณพี่เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทั้งสิ้นน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะพี่ขาไม่มีบุบใดๆทั้งสิ้นนะคะเครื่องยนต์เดิมๆนะคะพี่ขาไม่มีตัดแต่งแน่นอนนะพี่นะนี่ให้ดูใกล้ๆนะคะไม่มีตัดแต่งแน่นอนคุณพี่ทุกอย่างนะคะพี่ขาเดิมๆเลยนะคะอย่างที่ลุงแจ้งว่ารถที่นี่เป็นรถหน่วยงานเนาะนะคะเข้าศูนย์ทุก 10,000 โลนะคะเป็นรถหน่วยงานรถประจำการปลดระวางคุณพี่ได้รถคันนี้ไปพี่ไม่มีเสียใจแน่นอนนะคะคันนี้นะคะใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะคะพี่ขา Toyota Corolla Altis นะคะ New 1.6G รถปี 2019 นะคะมาในราคา 479,000 ผ่อนเริ่มต้น 8,100 พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0972517435 นะคะวันนี้รุ้งต้องขอลาไปก่อนฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ